สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆคุณครูชื่อนางสาวฐานิดาเนินแสงครูจิ๋มสอนอยู่ชั้นอนุบาล 2/3 โรงเรียนอนุบาลทับมาสังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมาวันนี้พาเด็กๆไปเรียนรู้ในสัปดาห์ที่ 21 หน่วยการเรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต มาค่ะเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันแรกกันเลยนะคะเรื่อง ความหมายของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมาค่ะเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตก็จะหมายถึง สิ่งที่เคลื่อนที่ได้ กินอาหารได้ เจริญเติบโตได้ หายใจได้ และขยายพันธุ์ได้ค่ะอย่างเช่น คนเราไงล่ะคะ พืช สัตว์ เรามาเรียนรู้ สิ่งความหมายของสิ่งไม่มีชีวิตกันบ้างค่ะ ก็จะไม่มีลักษณะดังกล่าวซึ่งจะตรงข้ามกับ สิ่งมีชีวิตเลยนะคะ ก็อย่างเช่นเคลื่อนที่ไม่ได้ กินอาหารไม่ได้ เจริญเติบโตไม่ได้ หายใจก็ไม่ได้ค่ะและขยายพันธุ์ไม่ได้ค่ะอย่างเช่น โทรศัพท์ มือถืออย่างนี้นะคะ ตุ๊กตา ตุ๊กตา คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะคะเด็กๆก็อันนี้คือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ยังไงฝากเด็กๆไปเรียนรู้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ข้อต่อไปเลยค่ะ มาค่ะเด็กๆมาเรียนรู้ต่อเกี่ยวกับลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันบ้างนะคะ เด็กๆมาดูลักษณะของสิ่งมีชีวิตกันก่อนเลยค่ะสิ่งมีชีวิตจะมีการเคลื่อนที่ได้ กินอาหารได้ ขับถ่ายได้ หายใจได้ แล้วก็เจริญเติบโตได้นะคะและขยายพันธุ์ได้ค่ะ อย่างเช่นคนเราไงล่ะคะแล้วก็สัตว์ต่างๆค่ะแต่สิ่งไม่มีชีวิตก็จะไม่มีคุณลักษณะดังกล่าวเลยก็จะได้แก่ภูเขา ทะเล บ้าน ยังมีอีกมากมายเลยนะคะ ดังนั้นเด็กๆจะเห็นว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั้นมีมากมายทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตล้วนแต่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชีวิตเราทั้งสิ้นเลยนะคะ ฝากคุณครูก็ฝากเด็กๆเรียนรู้ด้วยกันไปด้วยกันนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆมาเรียนรู้ต่อเกี่ยวกับประเภทของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันบ้างนะคะ เด็กๆสิ่งมีชีวิตมี2ประเภทค่ะคือประเภทที่1คือเคลื่อนที่ได้เช่น คน สัตว์ ประเภทที่2เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ ก็อย่างเช่น พืช สิ่งไม่มีชีวิตก็จะมี2ประเภทเช่นกันค่ะคือ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่นบ้าน รถยนต์นาฬิกา และสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นน้ำ อากาศ พระอาทิตย์เป็นต้นค่ะ ต่อมาค่ะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตต้องอาศัยซึ่งพาซึ่งกันและกัน ต่างมีประโยชน์เกื้อกูลกัน เด็กๆมาดูประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตกันนะคะ สิ่งมีชีวิตบางชนิดก็ใช้เป็นอาหารอย่างเช่น เนื้อไก่เนื้อหมู หรือไว้ใช้งานก็อย่างเช่นวัวม้าและเอาไว้ดูเล่นก็อย่างเช่น เลี้ยงสุนัขเลี้ยงน้องเลี้ยงแมว เลี้ยงปลา สิ่งไม่มีชีวิตบางประเภทนำมาสร้างที่อยู่อาศัยอย่างเช่นสร้างบ้าน ทำถนน โทษของสิ่งมีชีวิต อย่างเช่นพืชสัตว์ อันตรายก็คือเชื้อจุลินทรีย์และไวรัสอาจทำให้เกิดอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะเด็กๆเด็กๆก็ต้อง ระวังไว้ด้วยนะคะ ยังไงคุณครูก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมีความสำคัญต่อการดำรงชีพเราต้องช่วยกันดูแลและรักษาไว้นะคะเด็กๆเช่นการไม่ตัดไม้ทำลายป่า การสร้างที่อยู่อาศัยที่สะอาด และปลอดภัย การทำความสะอาดของใช้เป็นประจำและสม่ำเสมอนะคะเด็กๆยังไงคุณครูก็ขอฝากเด็กๆไว้ ด้วยนะคะช่วยกัน ทำความสะอาด แล้วก็ไม่ตัดไม้ทำลายป่ากันด้วยนะคะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย